สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวสิงห์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ ถ้าหากว่ามีเสียงรบกวนไม่ขออภัยด้วยนะคะ ไพ่แปดไม้เท้าค่ะ ไพ่ Hermit นะคะ ชาวสิงห์นะคะ และเป็นไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร โดดเด่นในชาวราศีกันลัคนากันนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ บางคนเนาะมีการพูดคุยทำความรู้จักความสัมพันธ์ มีการพัฒนากันมากขึ้น แต่เป็นการพัฒนาที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้รีบร้อนนะคะ หรือคุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล มีปัญหาในเรื่องราวของอุปสรรคระยะทางอะไรประมาณนี้เนาะ เวลาที่ไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ยัง support จิตใจซึ่งกันและกัน ยังมีความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันนะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเรียบง่ายไม่หวือหวานะคะ แล้วก็ยังมีความสม่ำเสมอในการพูดคุยพัฒนาความสัมพันธ์แบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ ไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่ The Lover ค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมโดดเด่นในชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ มีธาตุไฟด้วยนะเมษสิงห์ธนูและชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่บรรยากาศความรักความสัมพันธ์พลังงานต่างๆ ในเรื่องราวของความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ จะมีเขาเรียกว่าต้องระมัดระวังมากกว่า มีไพ่เด็กถือดาบเข้ามาอาจจะมีความไม่พอใจทะเลาะกันนะคะ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ มีการประชดประชันกันบ้าง แต่พอไพ่ หกถ้วยเข้ามาเนี่ย ก็ยังมีความถ้อยทีถ้อยอาศัย ยังมีการคืนดี นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการทะเลาะกันบ้าง ลิ้นกับฟันนะคะ ทะเลาะกันบ้าง กระทบกระทั่งกันบ้าง ไม่พออกไม่พอใจ แต่ก็ยังมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะงอนง้ออ่ายังมียังมีการง้อ ยังมีการ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความรัก ยังมีความอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์อยู่นะคะ ดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีความไม่พอใจ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ หรือมีการงอนกันนิดหน่อยนะคะก็ถือว่ายังเป็นสีสัน แต่ก็ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการตัดขาด ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการแบบจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีการง้อกันอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวสิงห์ก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ชาริออตนะคะ เป็นไพ่ ทัมเปอรันต์ค่ะ ไพ่สีถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณพยายามที่จะ เขาเรียกว่าเอาอกเอาใจนะ อืม ชาวสิงห์พยายามที่จะเอาใจคู่ พยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวเพื่อที่จะปรับเข้าหาคู่ อืม มันมีไพ่สองถ้วย มีไพ่ของความรักความผูกพัน ความปรารถนาดีนะคะ อยู่ตรงนั้น ยังอยากที่จะศึกษา ยังอยากที่จะทำความรู้จัก ยังอยากที่จะรักกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคระยะทาง เวลา หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้ากัน ไม่เข้าใจกัน แต่คุณก็ยังอยากที่จะประคับประคองแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากัน กับคู่ของคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์แล้วก็ ยังอยากที่จะ เขาเรียกว่าสร้างความมั่นคงมากขึ้น ยังอยากที่จะมอบความรักมอบความเอาใจใส่ให้กับคนที่คุณรักมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มาดูกันนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สองดาบนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วย ไม่รู้สึกว่าเขาน้อยใจอะไรคุณสักอย่างหนึ่งเนาะ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ และเป็นไพ่ห้าเหรียญ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนที่คุณคิดถึงเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยจะสนใจเขาสักเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะเอ่อ มีกำแพง มีบางอย่างที่บอกเขาไม่หมดหรือเปล่า เขาค่อนข้างมีความกังวลในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะตัวคุณกับตัวเขาอยู่ไกลกัน หรือมีความต่างกันในเรื่องราวของเอ่อเชื้อชาติศาสนา อายุ อารมณ์นะคะ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะต่างกัน ตัวเขาเลยมีความกังวลว่าเราจะเข้ากันได้ไหม เราจะไปกันได้ไหม ในสิ่งที่เขาต้องการที่จะสื่อคุณเข้าใจเขาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่หกเหรียญค่ะ ไพ่แฮงแมนนะคะ และเป็นไพ่โวลค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎนะคะ ราศี ธนูนะคะ มีธาตุน้ำกรกฎมีพิจิก มีธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ มีไพ่ของชาวต่างชาติขึ้นมาด้วย คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในส่วนของเอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ จะมีการให้และได้รับในเรื่องราวของโอกาสต่างๆนะคะ ถ้าหากว่ามีความไม่เข้าใจนะคะ จะมีความปรับความเข้าใจให้แก่กัน ยังมีความถ้อยทีถ้อยอาศัย ยังมี passion ยังมีพลังงานที่ดีในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าจะมีไพ่ Hanged Man ขึ้นมา ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะค่อนข้างที่จะพัฒนาได้ยาก อาจจะด้วยความปัญหาในเรื่องราวของ อายุ ศาสนา วัฒนธรรม เวลา ระยะทางที่อยู่ไกลกัน อยู่คนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละประเทศ คนละซีกโลก อะไรก็ว่าไปนะคะ มันมีปัญหาอยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่มันเป็นปัญหาที่ พักไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ สิ่งที่ต้องการมากกว่านั้นคือความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรค่ะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ควีนถือ ดาบนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของอารมณ์และคำพูดนะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์และคำพูดนะคะมีสติเข้าไว้นะอย่าเขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์และคำพูดของตัวเองอย่าเอาใจ อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปอ่ะอืมพยายามปรับเข้าหากันพยายามให้โอกาสพยายามปรับจูนปรับเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนก็ได้ค่ะไม่ใช่เปลี่ยนเป็นหน้ามือหลังมือจนเราไม่หลงเหลือความเป็นตัวของตัวเองต่อไปไม่ใช่แต่ค่อยๆปรับจูนเข้าหากันเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ค่อยๆประคับประคองและมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ